สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Fairychin Channel นะคะ พี่เชอรี่ Fairychin ค่ะ และก็ ไอวี่ค่ะ ตอนนี้ไอวี่ 6 เดือนแล้วนะคะ ห่างหายไปนานเลยค่ะ จากการอัปเดตคลิปในช่อง Fairychin Channel นะคะ อย่างที่ทุกๆคนทราบกันก็คือเป็นแม่ลูกอ่อน แล้วก็เป็นแม่ลูกแฝด มันก็เลยวุ่นวายไปช่วงหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ มามีกลับมาแล้วใช่ไหมคะลูก มามีกลับมาแล้วค่ะ มามีกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกก็ 6 เดือนแล้วค่ะ ก็จะมาอัปเดตว่าที่หายไปเนี่ยก็ไปเป็นแม่วัวมานะคะ ก็ปั๊มนมเลี้ยงลูกแฝดนะคะ แล้วก็ ด้วย 6 เดือนแรกอะเนาะหลายๆอย่างมันไม่อยู่ตัวก็ต้องเคลียร์หลายอย่างพอสมควรค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ลูกก่อนเลย ก็อย่างที่ทราบนะคะ ลูกแฝดชาย1คนหญิง1คน อันนี้ลูกสาวนะคะ ลูกชายตอนนี้ฝึกอยู่ จะได้ยินเสียงร้องไห้งองแงเป็นระยะระยะ ตอนนี้กำลังฝึกลูกชายให้อยู่ในรูทีนของการนอนเอง ตื่นเอง เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาที่พี่กลับไปทำงาน ก็จะได้ถ่ายมือกันได้ง่ายขึ้น ส่วนลูกสาวก็เรียบร้อยอย่างที่เห็นค่ะ <laughs> ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจเมื่อคืนโดนยุงกัด แล้วด้วยความที่ขาวก็คือแดงมาก ตอนนี้ทาครีมอยู่นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเลย ตอนนี้มีฝึกลูกกินข้าวเอง 6 เดือนแล้วอะเนาะ เริ่มแบบลองกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะวุ่นๆอยู่หน่อยๆ แต่ว่าตอนนี้มีพี่เลี้ยงละค่ะ แล้วก็หลายๆอย่างเริ่มอยู่ตัว ก็ คิดว่าน่าจะกลับมาทำคลิปได้ตามปกติละ ส่วนอีกอันนึงที่ หลายๆท่านถ้าสนิทสนิทหรือไปฟาร์มบ่อยๆก็อาจจะทราบก็คือพี่มีทำบ้านใหม่ด้วย ก็น่าจะสักเดือน2เดือนนี้ก็น่าจะเริ่มได้ย้ายเข้าไปในบ้านใหม่ละ เดี๋ยวจะพาไปบุกบ้านคนคุ้นชิน special กัน แต่ตอนไปบุกบ้านอาจจะยังไม่มีชินนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยทำห้องชินหรือว่ากรงชินให้มันดีๆไปเลยทีเดียวเนาะทำแฟรี่ชินทั้งทีชินบ้านตัวเองจะแพ้คนอื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นไปบุกคนคุ้นชินวันที่มีชินมันก็จะต้องอลังการหน่อยนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เดี๋ยวกลับมาทำคลิปแล้ว คลิปแรกนะคะที่เราจะเจอกันก็คือเป็นคลิปคนคุ้นชินที่เราติดค้างกันไว้ 1 EP นะคะสำหรับคนคุ้นชินสายมูบ้านไกลจูนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะเจอ คลิปของบ้านไกลจูกัน ต่อด้วยแน่นอนทุกๆคนรอคอยกันอยู่ค่ะ ก็คือชินชิล่าล็อตที่กำลังจะเดินทางมาถึงนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการทำขั้นตอนเอกสารต่างๆละ ค่ะลูกค่ะ เดี๋ยวชินก็จะกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคลิป Unbox ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านน่าจะรอคอยกัน ยังไงก็ฝากติดตามหน่อยนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ไม่ได้หายไปไหนไปวุ่นวายกับนี่ค่ะ ฝึกพนักงานใหม่ของ Fairychin คนนี้คนที่หนึ่งใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูกคะ ลูกยิ้มต้อนรับลูกค้าก่อนนะคะ ใช่ไหมคะ ลูกต้องยิ้มต้อนรับลูกค้าก่อนนะคะ นะคะ นี่ก็คือฝึกพนักงานอยู่นะคะ ตอนนี้พนักงาน 6 เดือนละ พนักงานแฝด2คนนี้น่าจะต้อง train ยาวๆหน่อย <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะได้เจอเขา2คนแน่ๆค่ะ ยังไงก็คลิปนี้มาอัปเดตแค่นี้แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Fairychin Channel ด้วยนะคะ ไม่แน่ ถ้าอนาคตว่างพออาจจะมีคลิปของแฝดด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ